ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับกับ Brawlhalla ใช่ไหมครับเจม
ใช่แล้ว
ก็คลิปในวันนี้นะก็จะเป็นส่วนของ part รายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่ 11 กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะโอเคครับคลิปในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ โอเคครับมาถึง quest ที่1นะก็คือการ replace daily mission นะครับก็คือการ request ทิ้งนะครับก็ทำได้2ที่เนาะก็คือตรง notify นะ notification นะก็คือกดตรงนี้แล้วกด replace ได้เลยหรือจะเป็นใน หน้า pass ก็ได้นะครับตรง daily mission เราก็สามารถกด X ค้างเพื่อ re ได้นะครับแต่ผมไม่ทำนะเพราะ quest นี้ผมจะเก็บไว้ นะครับผม โอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคนะครับมาถึง quest ที่2แล้วนั่นก็คือการทำ damage ด้วยท่าหนักของคาต้านะครับก็แค่นั้นเลยนะคือทำ damage ด้วยท่าหนักของคาต้า ซึ่ง ก็ทำกันนั่นแหละ ท่าหนักมีบนพื้นกับกลางอากาศนะครับเริ่มจากบนพื้นนะท่าแรกคือ N6 คือท่าหนักธรรมดาเลยครับ ต่อไปครับคือ Side 6หรือท่าหนักบนทิศทาง
เป็น
นะครับผมโอเคครับต่อไปคือท่าหนักบวกล่างนะครับหรือว่า down six โอเคครับต่อไปคือท่าหนักกลางอากาศท่าแรกคือ Recovery ก็คือท่าหนักกลางอากาศเฉยๆเลยครับ ต่อไปครับคือ Ground Pound ก็คือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างนั่นเองครับ โอเคครับตัดไปที่ quest ต่อไปกันเลยโอเคครับมาถึง quest ที่3แล้วนั่นคือ Off Light Attack Damage นะคือการทำ damage ด้วยท่าเบาของ Off นั่นเองครับ ก็แค่นั้นเลยนะก็คือท่าเบานะครับโอเคครับท่าเบาแบ่งเป็นพื้นกับกลางอากาศท่าแรกครับ End Light ก็คือท่าเบาธรรมดาเลยครับ ต่อไปครับคือ Side Light ก็คือท่าเบาบวกทิศทางนั่นเองครับ ต่อไปครับคือ Down Light ก็คือท่าเบาบวกล่างครับ ต่อไปครับคือท่าเบากลางอากาศท่าแรกคือ End Air ก็คือท่าเบากลางอากาศเฉยๆเลยครับ ต่อไปครับก็คือ Side Air หรือว่าท่าเบากลางอากาศบวกทิศทางนั่นเองนะ ต่อไปครับคือ Down Air คือท่าเบากลางอากาศบวกล่าง โอเคครับนั้นไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลย โอเคนะครับมาถึง quest ที่4กันแล้วนั่นคือการเลด KO นะก็คือการ KO ศัตรูด้วยการเลดผิดท่าขออภัย นะครับก็คือ KO ศัตรูด้วยการเลดนะยังไงก็ได้ขอแค่ใช้ถุงมือนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะตีเบาตีหนักโยนขว้างปาอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนั้นสำหรับ quest นี้ไปต่อที่ quest ถัดไปกันเลยโอเคครับก็มาถึง quest ที่5แล้วเนาะก็คือการชนะด้วยตัวละครที่มี speed นะครับ5หรือ6นะครับก็ ขอพูดในส่วนของตัวที่ทำไม่ได้แล้วกันนะครับเนื่องจากถ้าเกิดจะพูดในส่วนที่ทำได้มันค่อนข้างเยอะเกินไปนะโอเคครับนั้นไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นส่วนของปุยนายนะครับ ปุยนายเป็นตัวที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขาช้าเกินไปครับ ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของ ฮัตโตริ ฮัตโตริก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขาเร็วเกินไปนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็นส่วนของลูเชียน ลูเชียนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้เพราะเขาเร็วเกินไปนะครับ โอเคครับตัวต่อไปนะก็จะเป็นส่วนของอาร์เทมิสนะครับ อาร์เทมิสไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขาเร็วเกินไปเช่นกัน ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของ มาโกะ มาโกะเป็นอีกตัวนึงที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขาเร็วเกินไปนะ speed ตั้ง8นะและตัวสุดท้ายครับที่ทำไม่ได้ก็คือเทีย เทพเทียไม่สามารถทำได้เนื่องจาก speed เขา9นะเยอะเกินไปนะครับก็เดี๋ยวทวนให้อีกรอบนึงนะ ตัวแรกควีนไน ตัวที่2ฮาโตริ ตัวที่3ลูเชียน ตัวที่4อาร์เทมิสตัวที่5มาโกะและตัวที่6เทพเทียนะครับโอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยโอเคนะไปถึง quest ที่6กันแล้วนั่นก็คือการ punish dodge นะครับหรือว่าการโจมตีศัตรูนะครับหลังจากที่เขา dodge ไปการดัก dodge แหละประมาณนั้นหรือว่าแบบตีเลยก็ได้อ่ะคุณเจมส์ ขอโทษ
เอาไป
ขอโทษ นะครับแบบนี้ก็ได้นะ
อืม
เป็นการสมมุติหรือว่าผมจะ dodge อยู่กับที่สมมติผม dodge อยู่กับที่แล้วคุณเจมาตีก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้สำหรับ punish dodge นะครับหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับโอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปเลยโอเคนะครับมาถึง quest สุดท้ายกันแล้วนะคือการชนะเกมด้วยตัวละครที่สวมหมวกนั่นเองครับก็ ตัวละครที่สวมหมวกนี่มีอยู่หลากหลายตัวเราจะมาพูดให้ฟังกันนะครับตัวแรกครับคือแคสซิดี้ แคสซิดี้ทำได้เพราะมีหมวกนะครับตัวต่อไปครับตัวที่ทำได้ก็คือโอไลออน โอไลออนก็เป็นอีกตัวนึงที่สามารถทำได้ครับเพราะเขามีหมวกเช่นกันนะ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ Nash Nash ก็เป็นอีกตัวนึงที่สามารถทำได้เพราะเขามีหมวกนะครับ ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของควีนไน ควีนไนก็เป็นตัวนี้สามารถทำได้เพราะเขามีหมวกเหรอมันมีหมวก <laughs> ไม่ค่อยเหมือนหมวกเท่าไหร่นะแต่เป็นหมวกแหละตัวต่อไปครับก็คือแฮส แฮสก็มีตัวนี้สามารถทำได้เพราะหมวกนะเห็นอยู่ต้นๆนะครับผมตัวต่อไปคือลูเชียน ลูเชียนก็ทำได้เช่นกันครับมีหมวกนะก็เห็นอยู่นะครับ ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของแอร์ซอ แอร์ซอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากเขามีหมวกเช่นกัน ตัวต่อไปเอากริม เอากริมก็สามารถทำได้นะถึงแม้หมวกเขาจะเหมือนผ้าโพกหัวก็ตาม ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของไดอาน่านะครับ ไดอาน่าก็เป็นตัวที่สามารถทำได้นะเพราะเขามีหมวกนะครับ ตัวต่อไปเนาะก็เป็นส่วนของคอส คอสก็เป็นตัวที่สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาร์เทมิสใช่ไหม ใช่แหละ อาร์เทมิสนะครับก็เป็น ตัวที่สามารถทำได้เพราะเขาใส่หมวกอยู่นั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ เฟด เฟดก็มีตัวนี้สามารถทำได้เพราะเขาใส่หมวกเขาเป็นแม่มดไงเขาต้องใส่หมวก ไม่เกี่ยวหรอกก็ต้องใส่อยู่แหละ ต่อไปครับก็เป็นส่วนของมาร์คย่า มาร์คย่าก็มีตัวนึงที่ใส่หมวกนะครับผมก็เป็นหมวกอัศวินนั่นแหละหมวกเหล็กนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นส่วนของเรโน่ เรโน่ก็ใส่หมวกอยู่นี่เพื่อความเท่เหมือนคาวบอยนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะที่ใส่หมวกนั่นคือเทพเทียของเราเอง นะครับขออนุญาตไม่ทวนนะเนื่องจากเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือไอ้ตัวที่เราบอกไปว่าทำได้เนี่ยคือหมายถึง skin default ใช่ไหมคุณเจ
อือหือ
คือ skin พื้นฐานสามารถทำได้นะครับบางตัวเนี่ยมี skin ที่มีหมวกนะครับคุณเจลองหยิบทอให้หน่อย
อ่ะ
ทอคุณเจม อย่างอันเนี้ยมีหมวกเขาสามารถใช้ทำได้เช่นกันนะ คือมันอยู่ที่ skin ด้วยแหละ นั่นแหละครับ คือถ้า skin มีหมวกเขาสามารถทำได้ถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้นะครับโอเคครับประมาณนี้ไปต่อที่ quest ไปต่อที่ สรุปประจำสัปดาห์โอเคนะครับเข้าสู่ช่วงสรุปประจำสัปดาห์นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่า quest ในสัปดาห์นั้นๆทำยังไงนะครับผมก็เริ่มจาก quest ที่1เนาะก็คือการ re quest ประจำวันนั่นเองครับก็คือการเปลี่ยน quest ประจำวันนะครับก็ทำอย่างที่บอกในคลิปนั่นแหละครับ ต่อไปครับใน quest ที่2เนาะก็คือการทำ damage ด้วยท่าหนักของคาตันนั่นเองครับก็ตามนั้นครับต่อไปครับก็คือการทำ damage ด้วยท่าเบาของออฟนั่นใน quest ที่3ก็ท่าเบาเลยนะครับส่วนใน quest ที่4ก็การ KO ศัตรูด้วย gauntlet นะหรือถุงมือนะก็ ยังไงก็ได้ขอแค่ใช้ถุงมือนั่นเองครับต่อไปใน quest ที่5ก็คือการชนะด้วยตัวละครที่มี speed 5หรือ6นะแต่ในคลิปเราจะพูดในส่วนของตัวที่ทำไม่ได้นะก็สามารถไปทำตัวนอกนั้นได้หมดเลยนะครับ ตัวต่อไปนะquest ต่อไปนั่นก็คือ การดัก dodge นะหรือว่าการตีศัตรูหลังที่ dodge เขาหมดแล้วนะครับแล้ว quest สุดท้ายนั่นก็คือการ ชนะด้วยตัวละครที่สวมหมวกนะก็บอกไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับผมโอเคครับไปต่อที่ MVP ประจำสัปดาห์เนาะ MVP ประจำสัปดาห์นี้นี่ก็มีอยู่ด้วยกันความจริงมี4นะแต่เอาแค่3พอ นะ
อือหือ
ที่แบบมันคุ้มๆพีคๆเลยนะตัวแรกนั่นคือแคสเปียนนะเป็นตัวละครที่สามารถทำในส่วนของ gauntlet ได้ คาต้าได้แล้วก็ยังทำใน speed 5หรือ6ได้นะครับ ต่อไปครับคือเพสลาสามารถทำในส่วนของ gauntlet ได้ orb ได้แล้วก็ยังทำในส่วนของ5หรือ6ได้เช่นกันและอีกตัวหนึ่งก็คือเฟดเนาะเฟดก็สามารถทำในส่วนของ orb ได้5หรือ6ได้แล้วก็ อะไรนะหมวกใส่หมวกได้นะครับโอเคครับประมาณนี้นะ สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราเนาะและจะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะกระดิ่งได้ด้วยยิ่งดีครับก็ อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรที่ใต้คลิปได้เลยนะแนะนำอะไรก็ได้เช่นกันครับประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ